สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยครับ ทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel ครับผม วันนี้ดูความคึกคักของน้องแสงจันทร์ครับผม เย็นๆครับ อากาศเย็นๆครับวันนี้ คึกใหญ่เลยครับ สายขุดเจาะครับผมเนี่ย สายขุดเจาะ ชอบครับชอบขุดเจาะครับ โอเคครับ สนุกใหญ่เลยครับผม ขุดนะครับ ขุดจนเป็นหลุมไปแล้วครับ ดูสิครับเนี่ย สายขุดเจาะจริงๆครับผม พอควานไปถมไว้เขาก็ขุดขึ้นมาครับ พอควานไปปิดไว้เขาก็ขุดที่ใหม่ครับ ทุกวันครับเป็นอย่างนี้ทุกวันครับชอบอย่างนี้ครับขุดเจาะนี่ครับ ขออภัยนะครับ ขอควานมือสั่นครับผม กล้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เนาะ ถ่ายโดยไม่ให้เขารู้ตัวครับถ้าเขารู้ตัวแล้วเขาจะไม่เล่นเนาะ ไม่ลูกจะเอาเชือกมัดขาตัวเองบ่ อยากจะให้คุณป้ามาเร็วๆบ่ ได้เลยครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ความสนของน้องนะ เล่นใหญ่เลยครับนะ โอ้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  หกเมนตีลังกาแล้วครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ทั้งขาหน้าขาหลังเลยครับผม สนุกใหญ่เลยครับ ลงหูเลยครับเนี่ย คุณแม่ แม่อยากมีส่วนร่วมครับผม สงสัยอยากจะใส่ขาตัวเองเสียแล้วครับเนี่ย ดูครับ เดินไปเดินมาจะเอาเชือกใส่ขาเสียแล้ว <laughs> คิดอะไรอยู่เนาะ ลูกแสงจันทร์คิดอะไรอยู่ครับ คิดอะไรอยู่เลยครับ ใส่อยากให้ป้ากลับมาเร็วๆมั้งครับเนี่ย คิดถึงคุณป้าทองคำแล้วมั้งเนี่ย เมื่อไรหนูผูกขาวันนั้นแหละคุณป้ามาคิดอย่างนั้นครับ <laughs> สงสัยได้ยินพ่อควานพูดครับผม ให้เขาเล่นอิ่มก่อนครับ เดี๋ยวพ่อควานก็ต้องไปถมเหมือนเดิมครับ ถมไว้ ไม่งั้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวน้ำฝนมาสาดมาก็จะค้างเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ สนุกใหญ่เลยครับผม นะครับ ขาใส่เชือกแล้วครับ เอาเข้าไป ใส่ขาหน้าหรือใส่ขาหลังดี นี่เพื่อนครับ เห็นเพื่อนอยู่ข้างบนครับ อาการครับ เพื่อนวิ่งข้างบนครับ มองตามเขาเลยครับ อยากเล่นกับเขาครับ ดูสิครับนั่น เอากลัวแล้วมั้งครับเนี่ย ใส่กลัวแล้วครับ หาพ่อควานแล้ว มองเห็นพ่อควานแล้ว เป็นไรลูก หือ สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ ฮะ ทำไมจะผูกขาตัวเองบ่ <laughs> อยากให้ป้าทองคำมาเร็วๆ บ่ลูก แสงครับ อยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรอยู่น่ะ เล่นอะไรอยู่ลูก ไปเล่นต่อไป แสงครับ มาเล่นเลยลูก แสงครับ มาเล่นอ่ะลูก เล่นต่อเลย เออ เออ สนุกไหมครับ <laughs> สนุกใหญ่เลยครับผม <laughs> นี่นะครับ <laughs> ความสดใสของน้องเนาะ เอา เอา ติดขาแล้ว ลุกไม่ได้แล้ว เอา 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 ลุกไม่ได้แล้ว เอา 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 ออกได้ไหม โอ้ ออกได้แล้ว แสงครับ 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 เห็นแม่ควาญเล่นน้ำครับนี่ ดูสิครับ เห็นแม่ควาญเล่นน้ำ อยากครับ อยากเล่นน้ำครับผม มาเล่นแล้วลูก วันนี้อากาศเย็น เล่นแล้วเมื่อกี้นิดนึง เล่นเยอะไม่ดีครับ อันนี้มา มา มา มาเร็ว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  แสงเอ้ย มา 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 มานี่ มานี่ มาเปิดร้านแล้ว มาเปิดร้านแล้ว <laughs> กวัก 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 กวักแม่แม่หน่อย กวักแม่แม่หน่อย กวักแม่แม่ก่อน ไหน ไหน มานี่ นี่ นี่ มา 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 แสงครับ แสงครับ มาไหม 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 มาไหมนี่ มาไหม แสง ไปไหนนี่ลูก แน่ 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 วิ่งตามแม่ควาญเลยครับ ตามแม่ควาญเลยครับ ขอหน่อย ขอหน่อย โอเคเอ้ย มานี่เร็ว มานี่เร็ว แสงเอ้ย มานี่เร็ว มาแล้ว มาแล้ว มา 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 มาไหมนี่ ฮะ เอาไหม จ๊ะเอ๋ อะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เหนื่อยแล้วลูก หืม เล่นเหนื่อยแล้วเหรอ หืม เล่นเหนื่อยแล้วครับ กินกล้วยไหมครับ อยากกินกล้วยไหม ให้พ่อป้อนกล้วยให้ไหม กินไหม หืม กินไหมลูก กินกล้วยไหมครับ มา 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 พ่อให้กินกล้วยมา มา มานี่เร็ว เร็ว เร็ว เธอ มา พ่อให้กินกล้วยมา มา แป๊บนึงมา กินลูกหนึ่งพอนะ ครับ มา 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 กินไหม กินไหมครับ อ้าปากก่อน อ้าปาก สูง กินเองเหรอ กินเองก็ได้ ครับ มาสูง อ้าปาก ยกงวงก่อน มันยังเคี้ยวไม่หมดเลย มายกงวงอยู่ ชูงวง ชูงวง เออ ชูงวง ชูงวง เออ ฝึกเขาชูงวงครับผม ฟันออกนิด ชูงวง ชูงวง อันนี้ ทางนี้ หาแม่ทำไม ทางนี้ ชูงวง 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 ชูงวงขึ้น สูงสูง สูง เออ มานี่ มา มา ทางนี้ ทางนี้ กินไหมนี่ โอ้ จะชื่ออะไรมั้ง ผิด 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 งอมๆ หวานๆ ครับ กล้วยงอมๆ หวานๆ เอ้า หมดยัง มา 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 อันนี้ อันนี้ ถอย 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 เอ้า ชูงวงมา ชูงวง เออ ถ่ายทางนี้ ถ่ายข้างนอกพี่น้อง บนสูงบน บนสูงบน สูง อ้าปากเลย สูงงวง ชูงวงขึ้น สูงสูง เออ จับเอา ผิด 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 ไม่ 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 บนสูงบน บนสูงบน บนสูง ชูงวง สูง เออ ใช่ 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 ดี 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 ชูงวงอีก ไม่ค่อยหิวบ่ หึ เอาแล้วบ่ พอแล้วเนาะ ต้องกินเยอะหรอก มานี่มา มาหมดแล้วนี่ เอาอีกไหมนี่ หวานหวาน มา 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 ตามนั้นเรียกไง มา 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 แสง น่ะ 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 ไปเล่นกับเขาอีกแล้วนะ มานี่ กินไหมกล้วยนี่ แสง อ้าปาก อึ๊บ อ้าปาก เอาอีกไหมนี่ หมดแล้ว หมดแล้ว สองคำ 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 สูง คำเดียว สุดท้ายแล้ว เอาไหมนี่ สุดท้าย เอามา บนสูงบน สูง จับมือ นี่ ตอนนี้ เอา ใส่งวง กำไว้ <laughs> เอา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องแสงจันทร์นะครับ ในคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ